เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One page, one page.
ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับพลังผลปีศาจกันโดยจะเป็นผลปีศาจที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือผลปีศาจสายโซอนรูปแบบของผลมนุษย์ผลฮิโตะฮิโตะนั่นเองนะครับ โดยตั้งแต่เริ่มเรื่องมาจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 ที่ผ่านมานั้นมีการเปิดเผยมาว่ามีผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจผลฮิโตะฮิโตะกันทั้งหมดกี่คนเราจะมาดูกันว่าเป็นใครบ้างนะครับ เริ่มต้นจากผลฮิโตะฮิโตะแบบ original นะครับแบบไม่มีโมเดลต่อท้ายก่อนเลยก็แล้วกันผู้ที่กินมันเข้าไปก็คือหมอประจำเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับหนึ่งในมาสคอตประจำการ์ตูนเรื่องวันพีซที่โดนหัวเรือซันนี่แย่งตำแหน่งมาสคอตดีเด่นไปโทนี่โทนี่ชอปเปอร์นะครับโดยเป็นเรนเดียร์จมูกสีน้ำเงินที่กินผลปีศาจผลคนเข้าไปซึ่งสาเหตุที่ไม่มีชื่อโมเดลต่อท้ายผลฮิโตะฮิโตะนี้นะครับเพราะว่าตอนแรกอาจารย์แกไม่ได้คิดมาไม่ใช่ <laughs> เพราะนี่มันคือผลมนุษย์ตรงๆเลยยังไงล่ะ โดยคำว่าฮิโตะนั้นนะครับก็หมายถึงคนนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เรนเดียร์ตัวนี้เนี่ยสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ได้และแน่นอนนะครับว่าสัตว์ที่กินผลฮิโตะฮิโตะเข้าไปนี่ก็จะมีสติปัญญาที่สามารถพูดได้ด้วย และด้วยความเป็นอัจฉริยะของชอปเปอร์ที่เขาเรียนหมอมานะครับชอปเปอร์ยังสามารถพัฒนารูปแบบการแปลงร่างของเขาขึ้นมาได้อีกหลากหลายรูปแบบด้วยการเสพยาใช้ยาลัมเบิลบอลนะครับเม็ดยาที่มีพลังชีวเคมีที่ส่งผลต่อคลื่นพลังผลปีศาจในร่างของผู้ใช้ ให้สามารถบิดเบือนการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของพลังในการกลายร่างได้นะครับทำให้ชอปเปอร์เนี่ยสามารถกลายร่างได้หลายฟอร์มโดยไม่ต้องใช้เข็มขัดไรเดอร์เลยอีกทั้งยังมีการพัฒนาสูตรเรื่อยๆนะครับซึ่งเวอร์ชั่นล่าสุดเนี่ยคือได้รับการช่วยเหลือจากซีซ่าคลาวในการดัดแปลงสูตรให้ชอปเปอร์เนี่ยสามารถแปลงร่าง Monster Point ได้นานยิ่งขึ้น เนื่องจากเป็นสายงานที่เจ้าตัวเนี่ยคุ้นเคยพอดีเพราะว่าตัวของซีซ่าคลาวเองเนี่ยก็เคยค้นคว้าเกี่ยวกับพลังผลปีศาจและตัวยาที่ช่วยเสริมพลังให้กับผลปีศาจอะไรแบบนี้ความรู้ทางเคมีและวิทยาศาสตร์ของพี่แกเนี่ยก็เลยช่วยเสริมสูตรการทำลัมเบิลบอลของชอปเปอร์นะครับให้มีระยะเวลาได้นานขึ้นถึง10 เท่าโดยสูตรของยานั้นจะแตกต่างกันออกไปคนที่ทำยาที่ส่งผลในการแปลงร่างโซออนของตัวเองในเรื่องนั้นเลยไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าที่เห็นอีกคนเนี่ยก็คือแบล็กมาเรีย ที่ตัวของเธอนั้นเนี่ยไม่โอเคแน่ๆถ้าจะต้องแปลงร่างเป็นแมงมุมแบบเต็มรูปแบบนะครับที่มีขาและขนขึ้นยุบยับเธอก็เลยใช้ยาที่ส่งผลต่อการกลายร่างของเธอนะครับให้สามารถแปลงร่างได้เฉพาะส่วนนะครับให้คงความเบิ่มเบิ่มคือลือนะอยู่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือใช้พลังผลปีศาจแมงมุมได้ตามปกติ ทีนี้มาที่ส่วนของรูปร่างของผลไม้ปีศาจที่ชอปเปอร์กินเข้าไปนั้นนะครับจะมีรูปร่างเหมือนกับเห็ดนะครับต้องเน้นเผื่อมีคนใจบาปซึ่งมีการเปิดเผยรูปร่างของผลปีศาจออกมาใน One Piece Magazine เล่มที่ 6 นะครับโดยผลปีศาจผลนี้เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเห็ดอามานิต้ามัสคาเรียซึ่งเป็นเหมือน signature ประจำการ์ตูนหรือเกมนะครับเวลาที่คนนึกถึงเห็ดหรือว่ามีเห็ดในเกมเนี่ยก็จะเป็นเห็ดที่มีลักษณะและก็สีแบบนี้ ซึ่งสาเหตุที่ผลมนุษย์ของชอปเปอร์นั้นมีรูปร่างคล้ายเห็ดนะครับไม่ใช่เพราะมันเหมือนแฮมแบบที่หลายๆคนคิดแต่ด้วยความที่องค์ประกอบทางพันธุกรรมของเห็ดจริงๆแล้วเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์มากกว่าพืช ก็เลยเลือกให้เห็ดเป็นตัวแทนรูปร่างของผลมนุษย์ผลนี้นั่นเอง ซึ่งก็ไม่ต้องซีเรียสไปนะครับว่าผลปีศาจผลอื่นๆเนี่ยจะมีความหมายแฝงหรือว่าดีไซน์ที่มีที่มาเยอะแยะอะไรขนาดนั้นบางทีเนี่ยถ้าอาจารย์ผู้เขียนแกนึกไม่ออกจริงๆนะครับก็วาดมันออกมาแบบโต้งๆไปเลยเช่น ผลเนโกเนโกะนะครับโมเดล leopard ของลุจิเนี่ยที่ลายพลอยมาเชียวให้รู้ว่านี่เสือดาวนะ หรือผลอุชิอุชิโมเดลควายไบซันของดอนตันนะครับที่รูปร่างผลไม้นี่คือเขาโง้งมาเลยดังนั้นถึงจะมีชื่อว่าผลไม้ปีศาจนะครับแต่ว่ารูปร่างของผลปีศาจหลายๆผลเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมือนผลไม้หรอกครับไอ้รูปร่างเหมือนเห็ดนี่คือเบเบไปเลย ส่วน Rumble Ball ของชอปเปอร์นั้นนะครับก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก rum ball นะครับขนมของว่างที่ทำเป็นเค้กหรือบิสกิตที่มีลักษณะคล้ายทรัฟเฟิลนะครับและมีเหล้ารัมเป็นส่วนผสม นอกนั้นสูตรก็คือตามใจชอบเลยไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตวานิลาน้ำผึ้งนมข้นหวานอะไรก็ว่าไป โดยจะมีคำถามเกี่ยวกับการใช้ Rumble Ball ของชอปเปอร์ในวันพีซเล่มที่ 48 นะครับว่าอาจารย์ครับในเรื่องเนี่ยชอปเปอร์มันกิน Rumble Ball เข้าไปเกินขนาดก็คือกิน 3 ลูกแล้วคลุ้มคลั่งกลายร่างเป็น Monster Point สุดโหดอย่างนั้นเหรองั้นถ้าชอปเปอร์มันกิน Rumble Ball เข้าไป 4 ลูกแล้วจะเป็นยังไงช่วยวาดมาให้ดูหน่อยสิครับ อาจารย์โอดะแกก็เลยจัดให้เลยนะครับนี่ เป็นชอปเปอร์ร่างหนุ่มใหญ่ใจสปอร์ตนะครับพร้อมคำพูดติดปากว่ามื้อนี้ฉันเลี้ยงเองนะ ก็คือถ้าชอปเปอร์กิน Rumble Ball ไป 3 ลูกเขาจะคลุ้มคลั่งแต่ถ้ากินไป 4 ลูกคนเขียนก็จะคลุ้มคลั่งเองนะครับจบ และอีกคำถามหนึ่งนะครับที่มักจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกและเกิดขึ้นตลอดเกี่ยวกับผลฮิโตะฮิโตะ และวันนี้ผมดีใจมากนะครับที่จะได้เอาเรื่องนี้มาเผยแพร่ลงบนอินเทอร์เน็ตกับเขาสักทีเพราะว่าโดนถามมาเยอะเหมือนกันนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาก็คือ ในวันพีซเล่มที่ 20 นะครับมีผู้อ่านทางบ้านเขียนจดหมายมาถามอาจารย์โอดะว่า อาจารย์ครับถ้ามนุษย์กินผลมนุษย์อย่างผลฮิโตะฮิโตะเข้าไปนี่จะเป็นยังไงหรอ อาจารย์แกก็เลยตอบว่าอ๋อก็กลายเป็นคนเต็มตัวนะสิเคยได้ยินคำว่าเติบโตเป็นผู้เป็นคนกับเขาสักทีนะหรือว่าบรรลุนิติภาวะบ้างไหมล่ะครับ สรุปก็คือจะได้กลายเป็นคนที่สมกับเป็นคนยังไงล่ะหรืออาจจะไม่เป็นก็ได้หรือจะบอกว่ามันไม่มีผลอะไรเลยมันก็ได้ล่ะนะไปล่ะครับ ส่วนคนต่อมานะครับก็คืออดีตจอมพลเซนโงคุนะครับผู้ที่กินผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาเข้าไปอย่างผลฮิโตะฮิโตะโมเดลไดบุตสึหรือพระพุทธรูปยักษ์นะครับทำให้ตัวของเซนโงคุที่กินเข้าไปนั้นใหญ่และแข็งขึ้นหมายถึงสามารถกลายร่างเป็นพระพุทธรูปยักษ์ตัวใหญ่ที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับสามารถเข้าสู้และก็ยังปล่อยคลื่นกระแทกออกจากฝ่ามือยูไลได้ด้วยโดยทั้งชุดทหารเรือที่สวมหรือเสื้อผ้าของเขาเนี่ยก็จะขยายใหญ่ตามรูปร่างไปด้วยยกเว้นหมวกที่ไม่ใหญ่ขึ้นตามนะครับแล้วก็จะต้องหลุดล่วงออกไปสงสัยพลังผลปีศาจของเซนโงคุไม่รองรับ headgear ซึ่งพลังผลปีศาจของเซนโงคุนั้นนะครับก็สอดคล้องกับฉายาของเขาอย่างเซนโงคุแห่งพระพุทธองค์นะครับโดยในภาษาญี่ปุ่นก็คือโฮโตเคะโนะเซนโงคุ โดยคันจิตัวโฮโตเคะนั้นเนี่ยแปลว่าพระพุทธองค์หรือพระผู้เป็นเจ้านะครับพอเอาตัวไดที่หมายถึงใหญ่เนี่ยมาต่อข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นไดบุตสึนะครับพระใหญ่หรือพระพุทธรูปยักษ์นั่นเองโดยมีอยู่หลายวัดในญี่ปุ่นนะครับซึ่งฉายาของเซนโงคุอันนี้นะครับผมขอเมาส์หน่อยย้อนไปเมื่อหลายปีก่อน
ตอนที่ผมได้อ่าน One Piece Magazine เล่ม 9 นะครับ แล้วมันอยู่ตรงในส่วนนี้เนี่ย จะเป็นดีไซน์ตัวละครของพวกรัฐบาลโลกนะครับ ว่าแบบเดิมทีในแบบร่างเนี่ย ต้องการจะให้ตัวนู้นตัวนี้มีตำแหน่งแบบนู้นแบบนี้มาก่อน ซึ่งบางตัวละครเนี่ยก็ไม่ได้ใช้จริงนะครับ อย่างเช่นคุซันเป็น CP9 หรือว่าราชสีห์ทองคำอยู่ฝั่งรัฐบาลโลก ซึ่งอันเนี้ยในส่วนของเซนโงคุนี่ผมเห็นแล้วตกใจ เพราะมันเป็นตัวคาตาคานะตัวอิกับตัวมุนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเฮ้ย ตอนแรกอาจารย์แกจะให้ไอ้ตัวละครตัวนี้มันชื่ออิมเหรอวะ
แต่พอดูดีๆเอามาตัวคันจินี่หว่าตัวโฮโตเคะก็คืออันนี้เป็นฉายาของไอ้3คนนี้นะครับอย่างฉายาของเซนโงคุก็คือพระพุทธองค์แต่แรกแล้ว เพราะคันจิตัวโฮโตเคะหรือพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวอิกับตัวมุเนี่ยมาฟิวชั่นกัน ก็เลยนึกถึงตัวละครในวันพีซที่ชื่ออิมุหรือบ้านเราเรียกอิมนะครับเพราะว่าขนาดนามสกุลของอิมเนี่ยมันยังเป็นตัวอักษรฟิวชั่นที่คลายออกเลยก็คือเซนเนโรนาอิมนะครับพอเอาตัวเนะตัวโลตัวนะเนี่ยมารวมร่างกันเนี่ยก็จะกลายเป็นคันจิตัวคามิหรือพระเจ้านะครับอะไรแบบนี้ แต่คืออิมกับเซนโงคุนี่น่าจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับอันนั้นผมแค่เล่าให้ฟังว่าผมเคยหลอนตัวหนังสือเฉยๆและด้วยความที่พลังพิเศษของเซนโงคุนั้นเป็นพระพุทธรูปนะครับของศาสนาพุทธในญี่ปุ่น ก็เลยไม่มีฉากรับอัดพระให้เราได้เห็นนะครับจะไม่มีฉากที่พระพุทธรูปทองคำเนี่ยโดนอัดร่วงหรือว่าแพ้หมดรูปในวันพีซส่วนมากจะมีแต่อัดชาวบ้านเขา อีกทั้งเซนโงคุนะครับยังเกษียณแล้วด้วยนะครับสบายตัวเลย ยังคงความน่าเลื่อมใสได้ตลอดกับร่างแปลงของผลปีศาจที่อลังการขนาดนี้ แต่อันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าในประเทศญี่ปุ่นนั้นเนี่ยเขาซีเรียสเรื่องในการ์ตูนกับเรื่องพระพุทธรูปที่คนกราบไหว้นะครับคือจริงๆจะวาดยังไงก็ได้แหละยิ่งตามเรทของการ์ตูนด้วยแล้วนะครับขนาดกันสึเนี่ยมันยังเอาพระพุทธรูปมายิงทิ้งกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับไม่มีปัญหาแต่อันนี้เนี่ยคือในวันพีซส่วนใหญ่เขาจะไว้ลายกับพวกตัวละครระดับตำนานอยู่แล้วแบบว่าเราจะไม่ค่อยเห็นตัวละครระดับนี้เสียท่าง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับก็เลยจะไม่ได้เห็นฉากพระโดนอัดหรือรับอัดพระนะครับ ทีนี้มาที่คนต่อไปนะครับนั่นก็คือโอนิมารุ จิ้งจอกโคมะหรือโคมะคิซึเนะนะครับผู้เป็นคู่หูของชิโมซึกิอุชิมารุไดเมียวแห่งแคว้นลิงโกะผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยตัวของโอนิมารุนั้นเปรียบเสมือนสุนัขผู้พิทักษ์สุสานของเจ้านายนะครับเนื่องจากในแคว้นลิงโกะนั้นผู้คนในแคว้นจะได้รับดาบคู่กายมาตั้งแต่เกิดนะครับแล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับดาบของตนเอง จนเมื่อพวกเขาตายไปแล้วเนี่ยดาบเล่มนั้นก็จะกลายเป็นสุสานประจำตัวนะครับ ก็จะมีการเอาดาบมาปักบนหลุมศพซึ่งดาบบางเล่มนั้นเนี่ยก็เป็นดาบมีชื่อหรือดาบหายากนะครับก็เลยมักจะมีโจรปล้นสุสานเนี่ยมาบุกรุกขโมยไปบ่อยๆ ตัวอย่างของโจรปล้นสุสานก็เช่นพวกของโมเลียนะครับที่เคยขโมยศพของซามูไรริวมะไปจากสุสานและดาบดำชูซุยที่เป็นดาบประจำตัวของริวมะอะไรอย่างนี้พอเราได้ฟังเรื่องเล่าของแคว้นลิงโกะเนี่ยเราก็เลยพอนึกภาพออกว่าอ๋อทำไมมันถึงได้ขโมยดาบชูซุยไปได้ง่ายๆเพราะมันก็คงจะปักอยู่บนหลุมศพของริวมะอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งด้วยความที่มันมีพวกโจรปล้นสุสานอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นหลังแคว้นลิงโกะล่มสลายลงโอนิมารุก็เลยทำหน้าที่คอยต่อสู้กับโจรปล้นสุสานเพื่อคุ้มกันสุสานดาบนิรันดร์มาตลอด5ปีตามลำพังนะครับจนร่างกายเนี่ยมีบาดแผลเต็มไปหมดจนกระทั่งเขาได้เจอกับกัปปะคาวามัตสึแห่งก้าวปลอกดาบแดงนะครับพวกเขาจึงกลายเป็นโจรปล้นสุสานกันซะเองอ้าวแต่มันมีสาเหตุอยู่นะครับด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยคาวามัตสึต้องการที่จะรวบรวมอาวุธให้ได้มากที่สุดในการเข้าสู้กับกองทัพของศัตรูอย่างไคโดและกลุ่มร้อยอสูรในอีก13ปีข้างหน้านะครับเพราะเขาเชื่อมั่นว่าวันที่ซามูไรทั่วประเทศจะลุกขึ้นสู้เนี่ยจะต้องมาถึงอย่างแน่นอน หรือก็คืออีก13ปีลูฟี่จะมาที่นี่และสู้กับไคโดแล้วก็มีพวกซามูไรเนี่ยคอยหนุนหลังนั่นเองและในสนามรบนะครับนักรบย่อมหยิบดาบของสหายที่ตายไปต่อหน้าขึ้นมาใช้ต่อสู้เป็นธรรมดา จิตวิญญาณที่สถิตอยู่ในดาบเนี่ยจะทำให้ซามูไรแข็งแกร่งขึ้นดังนั้นยังเร็วเกินไป ที่จะปล่อยให้พวกดาบหลับไหลเสียตั้งแต่ตอนนี้นะครับ และเขาก็ไม่อยากให้ใครมาขโมยดาบเหล่านี้ไปก็เลยช่วยกันขุดสุสานเอาดาบทั้งหมดเนี่ยไปซ่อนในคลังดีกว่าซึ่งคาวามัตสึเนี่ยก็พยายามอธิบายให้โอนิมารุเข้าใจนะครับพอเข้าใจแล้วก็เลยร่วมช่วยกันเก็บดาบด้วยเพราะว่าเป็นสุนัขแสนรู้ซึ่งระหว่างนั้นนะครับคาวามัตสึเนี่ยก็จะคอยจัดการกับพวกโจรปล้นสุสานด้วยการเฝ้าสะพานโออิฮางิที่ซึ่งเป็นทางผ่านเข้าแคว้นลิงโกะนะครับแล้วก็ดักเล่นพวกโจรที่ผ่านทางมาโดยใช้ชื่อว่ากิวคิมารุแห่งสะพานโออิฮางิ แล้วก็เอาผ้าคลุมหัวคลุมหน้าไว้แบบนักบวชนะครับซึ่งหลังจากจัดการปราบและไล่พวกโจรไปได้แล้วเนี่ยก็จะยึดอาวุธของศัตรูเก็บไว้นะครับเพราะว่าต้องการมากมายเหลือเกินโดยบอกว่าจงทิ้งอาวุธของพวกเจ้าไว้ให้หมดและไสหัวไปซะ โอนิมารุที่อยู่ด้วยและเห็นเหตุการณ์ตลอดเนี่ยก็เลยซึมซับพฤติกรรมและคำพูดของคาวามัตสึเอาไว้นะครับ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งคาวามัตสึเนี่ยมีเหตุที่จะต้องเข้าไปยังนครหลวงนะครับแล้วก็ไม่สามารถกลับไปยังแคว้นลิงโกะได้หรือก็คือไปหาเสบียงนั่นแหละครับแล้วก็ไปขโมยเต้าหู้ทอดเขาแล้วก็โดนจับได้พอพวกที่จับได้เห็นว่าเป็นคาวามัตสึแห่งก้าวปลอกดาบแดงเนี่ยก็เลยโดนหิ้วเข้าคุกอุด้งไปยาวๆนะครับแต่ช่วงที่คาวามัตสึไม่อยู่เนี่ยตลอดเวลา13ปีที่ผ่านมาโอนิมารุนั้นก็คอยทำหน้าที่เป็นกิวคิมารุผู้เฝ้าสะพานโออิฮางิแทนคาวามัตสึมาโดยตลอดหนำซ้ำยังรวบรวมอาวุธมาเก็บไว้ในคลังใต้ดินได้แบบเหลือเฟือนะครับพอกับทุกคนในกองทัพเลย ซึ่งหลังจากที่คาวามัตสึเป็นอิสระด้วยการช่วยเหลือของลูฟี่นะครับและคาวามัตสึก็ได้กลับมายังที่แห่งนี้เนี่ยเขาก็พบเจอกับอาวุธมากมายก่ายกองแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนรวบรวมมาเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยมันเป็นฝีมือของมนุษย์ชัดๆไม่ใช่ฝีมือของหมา แถมเวลาผ่านมาตั้ง13ปีแล้วไอ้เจ้าโอนิมารุเนี่ยมันจะยังคอยเราอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ อีกทั้งยังมีนักบวชปริศนาที่ใช้ชื่อกิวคิมารุคอยเฝ้าสะพานเหมือนเราเมื่อก่อนเลยเอ๊ะนี่มันเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะใครกันที่เป็น MVP ขนาดนี้คาวามัตสึนี่ไม่รู้จริงๆซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าไม่มีใครรู้นะครับว่าโอนิมารุเนี่ยเป็นจิ้งจอกที่กินผลปีศาจเข้าไปนะครับและบางคนที่ฟังอาจจะคิดว่าผมจะลืมพูดเรื่องผลปีศาจละสิฮันแน่โดยโอนิมารุนั้นนะครับเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจผลฮิโตะฮิโตะโมเดลองนิวโดหรือโอนิวโดนะครับโดยเป็นชื่อโยไคของญี่ปุ่นนะครับที่ตามตำนานของญี่ปุ่นนั้นเนี่ยว่ากันว่าเป็นยักษ์ที่บางตนนั้นมีลักษณะคล้ายนักบวชนะครับโดยจะมีโอนิวโดที่ทำร้ายมนุษย์และก็โอนิวโดที่คอยช่วยเหลือมนุษย์ ซึ่งตามตำนานเนี่ยก็จะมีบางที่ว่ากันว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตาที่เกิดจากสัตว์พูดอย่างพวกทานุกิหรือว่าตะเกียงลวงตาหรือบางที่เนี่ยก็ว่ามันคือร่างจำแลงของสุนัขจิ้งจอก ซึ่งส่วนหลังนี่แหละครับที่อาจารย์โอดะเอาแรงบันดาลใจส่วนนี้มาให้โอนิมารุเนี่ยเป็นจิ้งจอกที่กินผลปีศาจขององค์นิวโดเข้าไป ส่วนวีรกรรมการเฝ้าสะพานและคอยยึดอาวุธของคู่ต่อสู้มาของกิวคิมารุแห่งสะพานโออิฮางิในวันพีซนั้นเนี่ย ก็เอามาจากตำนานเบงเคแห่งสะพานโกโจโอฮาชิอันลือลั่นของประเทศญี่ปุ่นในปลายยุคเฮอันนั่นเองนะครับ โดยช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ไซโตมุซาชิโบเบงเคนะครับเป็นพระนอกรีตไปคอยดักปล้นทหารและซามูไรที่ผ่านทางไปมาในเกียวโตเพื่อยึดดาบเอาไว้โดยเบงเคเนี่ยต้องการที่จะล่าดาบให้ได้1,000 เล่มนะครับจนกระทั่งตัวของเบงเคล่ามาได้999เล่มแล้วนะครับ ก็ไปเจอคู่ต่อสู้อย่างอุชิวากามารุหรือชื่อเต็มๆก็คือมินาโมโตะโยชิซึเนะนะครับทายาทคนรองของตระกูลเกนจิผู้ที่ภายหลังเนี่ยได้เป็นหนึ่งในวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่น โดยทั้งคู่ได้ทำการดวลเดือดกันที่สะพานโกโจโอฮาชินะครับซึ่งหลังจากที่เบงเคแพ้แล้วเนี่ยก็เลยขอฝากตัวเป็นลูกน้องนะครับแล้วก็ไปร่วมเดินทางสร้างชื่อเสียงกันจนโด่งดังไปทั่วในฐานะคู่หูสุดแกร่ง ซึ่งอาจารย์โอดะเนี่ยก็เอาส่วนนี้มาสอดแทรกลงในวันพีซด้วยนะครับโดยให้โอนิมารุจิ้งจอกผู้แปลงร่างเป็นพระนักรบได้เนี่ยคือตัวแทนของเบงเค ส่วนคู่หูของเขาอย่างชิโมสึกิอุชิมารุเนี่ยก็คือตัวแทนของอุชิวากามารุนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของการดวลเดือดบนสะพานนั้นในวันพีซนี่ก็มีเช่นกันเพราะว่าโอนิมารุในร่างของพระนักรบที่ใช้ชื่อว่ากิวคิมารุนั้นเนี่ยสู้กับศัตรูมากมายแล้วก็ยึดอาวุธมาได้นะครับจนกระทั่งเจอกับโลโลโนอาโซโล เพราะว่าโอนิมารุนั้นเอาดาบชูซุยของโซโลไปนะครับแล้วก็เอาไปคืนยังที่ที่มันควรอยู่ โซโลก็เลยไล่ตามมาจะเอาดาบชูซุยคืนแล้วก็ยืนเถียงกันหน้าสะพานนะครับสุดท้ายก็เลยสรุปได้ว่า ฝั่งโอนิมารุบอกว่าดีละงั้นขอดาบอีก2เล่มที่เจ้าพกอยู่ด้วยเลยก็แล้วกัน ส่วนโซโลก็เลยบอกว่าดีละ พวกข้าก็กำลังต้องการอาวุธเยอะๆเหมือนกันอาวุธที่แกสะสมไว้ทั้งหมดกูจะยึด และทั้งสองนั้นก็เข้าสู้กันนะครับซึ่งฮามากเพราะว่าระหว่างนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุที่โคมุราซากิหรือฮิโยรินะครับกับโตโกะนั้นเนี่ยโดนไล่ล่าโดยเคียวปีศาจคามะโซ โซโลเนี่ยก็เลยต้องเข้าไปช่วย Lady First แต่ไอโอนิมารุเนี่ยมันก็จ้องจะสู้อย่างเดียวจนโซโลเนี่ยบอกมึงช่วยดูสถานการณ์หน่อยโว้ยไอ้เบื้อกเดี๋ยวกูมาสู้มึงก็รอแป๊บหนึ่งสิโซโลเลยต้องรีบเผด็จศึกคามาโซเพื่อปกป้องโลกและดาวไคโอชินเอาไว้ด้วยท่าวิชาดาบโตเอแอนิเมชั่นถล่มจักรวาล
มันแบบโอ้ยแต่ทำไม
สุดท้ายเนี่ยโซโลก็เลยจัดการคามาโซหรือคิลเลอร์แห่งกลุ่มโจรสลัดคิดลงได้โดยมีไอโอนิมารุเนี่ยมันคอยแซมเรื่อยๆนะครับเวลาโซโลเปิดช่องโหว่ เสร็จแล้วเนี่ยโซโลก็ทรุดลงไปโดยที่ยังไม่ทันได้สู้ตัดสินกับโอนิมารุในร่างนักรบของกิวคิมารุเลยนะครับเพราะว่าโซโลลืมตาตื่นอีกทีนี่ก็คืออยู่ใน Love Hotel กับโคมุราซากิซะแล้ว สุดท้ายก็เลยต้องไปคิดบัญชีวันหลังที่สะพานเดิมนะครับซึ่งแน่นอนว่าโอนิมารุเนี่ยมันสู้โซโลไม่ได้หรอกแต่กัปปะคาวามัตสึเนี่ยก็มาห้ามทัพนะครับและทีนี้ก็เจอพวกศัตรูเนี่ยมันก็ขนอาวุธปืนมากะล้างแค้นโอนิมารุพอดีเพราะด้วยความที่โอนิมารุเนี่ยเฝ้าสะพานมาเป็นเวลานานนะครับเวลาที่จัดการกับศัตรูไปเนี่ยศัตรูมันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆไอ้พวกที่อยากมาล้างแค้นเนี่ยมันก็จะขนอาวุธใหม่มาเรื่อยๆคราวนี้มันดันเอาปืนมาไล่ยิงสิมันไม่มาดวลซะแล้วโซโลกับคาวามัตสึก็เลยเล่นไอ้พวกศัตรูที่ซ่าเข้ามานะครับส่วนโอนิมารุเนี่ยก็วิ่งหนีหายไป โดยตัวของเขานั้นดีใจมากที่เห็นคาวามัตสึยังมีชีวิตอยู่ แล้วโอนิมารุเนี่ยก็กลับคืนร่างมาเป็นจิ้งจอกนะครับช่างเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์มากจริงๆโดยข้อมูลของโอนิมารุนั้นนะครับมีระบุเอาไว้ใน Vivre Card เรื่องผลปีศาจของเขาและก็อายุของเขาที่ปาเข้าไป 69 ปีแล้วนะครับโดยที่ตัวของเขามีอายุยืนเพราะว่ากินผลปีศาจฮิโตะฮิโตะโมเดลโอนิวโดเข้าไปนั่นเอง ส่วนเรื่องราวในตอนที่โอนิมารุสู้กับโซโลนั้นนะครับมีบอกไว้ในวันพีซเล่มที่ 101 นิดหน่อยว่า ตอนแรกเนี่ยอาจารย์โอดะแกกะจะเขียนลงรายละเอียดในตอนที่โอนิมารุเนี่ยขโมยดาบชูซุยไปจากโซโลนั้นตกใจนะครับที่เห็นโซโลหน้าตาเหมือนกับอุชิมารุนายของตัวเองสมัยหนุ่มๆไม่มีผิด แต่ทีนี้เดี๋ยวมันจะทำให้เรื่องราวมันยุ่งยากและก็อาจจะมีผู้อ่านที่งงนะครับเพราะว่าแกไม่คิดจะเขียนเรื่องญาติโกโหติกาโคตรเง่าของโซโลลงในเนื้อเรื่องอยู่แล้วเพราะว่าแกบอกว่ามันเสียเวลานะครับเอาเวลาไปขยายช่วงเกียร์5ตาถลนเยอะๆดีกว่าแกก็เลยตัดทิ้งไป แต่อย่างน้อยเนี่ยอาจารย์แกก็ไม่ใจร้ายถึงขนาดที่ว่าไม่ยอมเขียนถึงชาติตระกูลของโซโลเลยนะครับเพราะว่าในเวลาต่อมาถึงแม้จะเป็นปีแต่ว่าแกก็ยอมเขียนบ้างนิดหน่อยนะครับโดยมีการเปิดเผยในมุมตอบคำถาม SBS เล่มที่ 105 นะครับว่าพี่สาวของอุชิมารุที่ชื่อว่าชิโมซึกิฟูริโกะนั้นเนี่ยเป็นย่าแท้ๆของโซโลนะครับ โดยตัวของฟูริโกะนั้นแต่งงานกับหนุ่มตระกูลโลโลโนอาและก็ให้กำเนิดลูกชายก็คือโลโลโนอาอาราชินะครับผู้เป็นพ่อของโลโลโนอาโซโลนั่นเอง ก็เท่ากับว่าในตอนที่โอนิมารุสู้กับโซโลนะครับก็เหมือนได้สู้กับทายาทรุ่นหลานของเจ้านายตัวเองนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วรายละเอียดรวมไปถึงเรื่องราวหลายๆอย่างที่อาจารย์โอดะแกใส่ไว้ในภาควาโนคุนินั้นเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่มีการรวบรัดและก็กระชับเนื้อเรื่องอย่างมากก็เลยนำเสนอออกมาได้ไม่เต็มที่อย่างที่แกตั้งใจด้วยความที่สุขภาพของแกในตอนนั้นนะครับบวกกับการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานช่วงโควิดแล้วก็ด้วยความที่เนื้อเรื่องภาควาโนคุนิเนี่ยมันดำเนินไปหลายปีจัดๆด้วยนะครับเดี๋ยวไม่ได้เข้าภาคอื่นสักทีก็เลยออกมาเป็นแบบนั้น ทั้งที่มีวัตถุดิบชั้นยอดมากมายให้หยิบมาเล่านะครับน่าเสียดายอ่ะคนต่อมาเลยก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือพระเอกของเราอย่างมังกี้ดีลูฟี่นะครับที่กินผลปีศาจสายพารามิเซียผลโกมุโกมุเข้าไปแต่เดี๋ยวก่อน ความจริงแล้วผลปีศาจผลนี้มันคือผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาผลฮิโตะฮิโตะโมเดลเทพเจ้านิกะนะครับหรือผลโคตรเทพโคตรเทพโมเดลเทพเจ้าที่สุดยอดที่สุดในจักรวาลวันพีซผู้ได้รับฉายาเทพพระอาทิตย์และก็หลายเผ่าพันธุ์บนโลกนั้นต่างเคารพบูชากราบไหว้มาตั้งแต่สมัยโบราณกาลและผลปีศาจผลนี้สวยเลือกได้ใครก็ตามที่ไม่ใช่ผู้ถูกเลือกนะครับต่อให้ตามล่าหามันยังไงก็ไม่มีวันได้แอมไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนหรือมีพลังอำนาจเพียงใดก็ตามไม่มีทางที่จะได้มันมาในครอบครองแน่ๆ แต่ถ้าเป็นผู้ที่ถูกเลือกแล้วก็แค่นั่งดูดน้ำส้มในร้านเหล้าแล้วเกิดหิวของว่างขึ้นมานี่ก็เปิดหีบแดกได้เลย ทุกอย่างที่เป็นความบังเอิญนั้นนะครับมันคือโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้โดยพระเจ้า และลูฟี่เนี่ยก็สามารถดึงพลังของมันออกมาใช้ได้อย่างหลากหลายนะครับแล้วก็แลดูจะเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดแล้วในการครอบครองพลังนี้ โดยลักษณะพื้นฐานของเทพนิกะนั้นนะครับก็จะมีร่างกายเหมือนยางนะครับแล้วก็ยืดได้ดังนั้นแน่นอนว่าสายฟ้าเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้เพราะว่าตอนที่สู้กับเอเนลเนี่ยเราก็จะได้เห็นกันชัดๆนะครับว่าสายฟ้ามันทำอะไรลูฟี่ไม่ได้หรือตอนที่แปลงร่างเกียร์5สู้กับไคโดเนี่ยพี่แกก็คว้าสายฟ้าเอามาปาใส่พื้นโชว์ไปเลยเพื่อไม่ให้คนลืมว่าไอ้เทพนิกะเนี่ยตัวมันเป็นยางนะจ๊ะ และพอพลังตื่นแล้วเนี่ยนอกจากการยืดได้หรือจับส่วนนู้นส่วนนี้มายืดหรือแปลงสภาพสิ่งต่างๆรอบๆเนี่ยคำจำกัดความมันเข้าใจง่ายๆเลยคือมันทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะนี่คือพลังที่อิสระที่สุดนะครับแล้วก็คู่ควรอย่างมากกับตำแหน่งของเจ้าแห่งโจรสลัดนะครับผู้ที่มีอิสระที่สุดในท้องทะเล ซึ่งสิ่งสำคัญที่ชาวโลกไม่ควรลืมนะครับก็คือฉายาเทพพระอาทิตย์ของนิกะนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนผู้นำพาแสงสว่างความสุขและเสียงหัวเราะมาสู่ผู้คนนะครับ ไม่ได้หมายความว่าฉายาเทพพระอาทิตย์นั้นจะต้องมีร่างกายเป็นดวงอาทิตย์หรือว่าทนความร้อนได้ทุกรูปแบบบนจักรวาลหรือว่ายิงลำแสงโซล่าใส่ศัตรูอะไรแบบนั้นตามที่แฟนวันพีซบางกลุ่มบนโลกเนี่ยคอรหานะครับว่าเทพพระอาทิตย์ภาษาอะไรทำไมถึงโดนความร้อนแล้วเจ็บโดนแมกมาโจมตีแล้วเป็นแผลกันล่ะดังนั้นเผื่อมีคนเข้าใจเป็นแบบนั้นในช่องนี้เราจะได้อธิบายให้เข้าใจด้วยเลยว่ามันบ่แมนมันบ่ถูกต้องหรอกแม่ใหญ่ เพราะอย่างฉายาซันจิแบล็กเลคขาดำเนี่ยนะครับขามันก็เป็นสีเนื้อปกติแล้วมีขนหน้าแข้งขึ้นนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปทาสีดำหรือว่าไปตากแดดให้มันดำมืดแต่อย่างใดหรือซิลเวอร์เลลี่นะครับฉายาราชานรกเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ยมบาลหรือว่าจะต้องไปลงนรกซะเถิดที่รักนะไปเป็นราชาที่นั่นหรือว่าไปปีนต้นงิ้วเก่งที่สุดอะไรที่ไหนหรือฉายาจอมป่าเถื่อนคุมะก็ไม่เห็นว่าเขาจะป่าเถื่อนตรงไหนแถมยังใจดีเบอร์ต้นๆของโลกวันพีซเลยเพราะว่ามันคือฉายานั่นเองนะครับ หรืออย่างฉายาม้าขาวคาเวนดิชเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขายม้าหรือว่าดูดม้านะครับแล้วเขาก็เป็นคนไม่ใช่ม้าเดี๋ยว <laughs> อันหลังไม่ใช่แล้วนี่แม่งยกมาเอาสะใจอย่างเดียวเลยนี่ว่าอันนี้ได้อยู่เพราะมันขี่ม้าขาว <laughs> แถมชื่ออีกร่างหนึ่งของมันก็คือฮาคุบะนี่ก็คือม้าขาวเหมือนกันฮะอันนี้ได้อยู่ ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับเกียร์5หรือผลปีศาจฮิโตะฮิโตะโมเดลนิกะนั้นเนี่ยเราเคยทำไว้หลายคลิปมากแล้วคลิปนี้เนี่ยผมเลยคิดว่าเอาแบบสบายๆนะครับแค่ไขข้อข้องใจในส่วนที่เรายังไม่เคยพูดก็พอนะครับ นอกนั้นในส่วนอื่นๆเนี่ยสามารถย้อนดูในคลิปเก่าๆได้เลยนะครับสรุปก็คือปัจจุบันผลฮิโตะฮิโตะนั้นในเรื่องเนี่ยมีเปิดเผยออกมาให้เราได้เห็นกัน4ผลนะครับนอกนั้นก็ยังไม่มีการเปิดเผยผลปีศาจในรูปแบบใหม่เพิ่มเติมมานะครับแต่ว่าอาจจะมีเพิ่มในเร็วๆนี้ก็ได้นะครับสำหรับผลฮิโตะฮิโตะก็ต้องรอติดตามกันนะครับแต่ส่วนที่ไม่ต้องรอเลยสำหรับรูปแบบใหม่เพราะว่ามีออกมาแล้วก็คือกรอบแว่นรุ่นใหม่ของ Ophtus กับแว่นรุ่นใหม่ Hover 2.0 แว่นแฟชั่นไลฟ์สไตล์ใส่สบายไม่เมื่อยตาพาปวดใส่อวดชาวบ้านยังไงก็ไม่หลุดลอกง่ายๆ บิดงอพับรับแรงกดดันดีกว่ารุ่นเดิมเสริมความแกร่งด้วยวัสดุนิตินอลหรือนิกเกิลไทเทเนียมสำหรับคนที่มี Hover อยู่แล้วเอาไปอัปเกรดเป็น Hover 2.0 ได้ในราคาลด 20% และอย่าลืมใช้โค้ด gladiuz เพื่อรับส่วนลดอีก 100 บาทได้ต่างหาก ทีนี้เนื่องจากในปัจจุบันนะครับยังมีความสับสนเกี่ยวกับเรื่องสายพันธุ์ของผลปีศาจสายโซออนกันอยู่มาก ก็เลยต้องอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลปีศาจสายโซออนซะหน่อยนะครับว่าผลปีศาจสายนี้เนี่ยมันจะมีชื่อผลที่เป็นสายพันธุ์นะครับแล้วก็จะมีชื่อโมเดลของสัตว์ในสายพันธุ์นั้นอีกทีดังนั้นผลปีศาจที่มีชื่อเรียกเหมือนกันแต่ว่าโมเดลไม่เหมือนกันมันก็คือเป็นผลปีศาจคนละผลอยู่แล้วนะครับอันนี้แบบเหมือนผมเรียนคณะมนุษยศาสตร์สาขาญี่ปุ่นนะครับผมก็ไม่ได้เรียนอยู่ห้องเดียวกันกับเพื่อนที่เรียนคณะมนุษยศาสตร์สาขาใจเกเรดังนั้นถึงจะเป็นคณะมนุษยศาสตร์เหมือนกันแต่ผมก็ไม่ได้เรียนห้องซ้ำกับเพื่อนนะครับมันคือคนละห้องคนละสาขาเอ้นี่ผมยกตัวอย่างอะไรวะเนี่ยสงสัยนอนน้อยข้ามแต่เอานะผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วแหละในที่นี้ผลฮิโตะฮิโตะโมเดลต่างๆเนี่ยมันคือผลปีศาจที่มีพลังของตัวละครที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์อย่างเทพนิกะอย่างพระพุทธรูปหรือว่าโอนิวโดเนี่ยมันมีรูปร่างของมนุษย์เป็นพื้นฐานนะครับก็เลยอยู่ในหมวดหมู่ของผลฮิโตะฮิโตะนั่นเองหรืออย่างผลอุชิอุชินะครับที่มีโมเดลควายไบซันหรือว่าโมเดลยีราฟอย่างนี้โดยชื่อของผลอุชิอุชิเนี่ยมันมาจากคำว่าอุชิโมคุนะครับที่หมายถึงสัตว์ที่มีกีบเท้าคู่นะครับไม่ใช่อุชิที่แปลว่าวัวอย่างเดียว ดังนั้นมันถึงได้มีแยกย่อยออกมาเป็นสัตว์อื่นๆที่มีกีบเท้าคู่นะครับอย่างยีราฟควายไบซันหรือว่าถ้าในอนาคตเนี่ยถ้ามีผลกวางผลกระจงเก้งชะมดวัวควายแพะแกะเลี้ยงผาอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็จะอยู่ในชื่อของผลอุชิอุชินะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อโมเดลของสัตว์นั้นๆนั่นเองดังนั้นถ้าต่างโมเดลเนี่ยมันคือคนละผลกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยที่ผมต้องอธิบายเพิ่มเติมให้เคลียร์เนี่ยเนื่องจากว่าผมได้รับคำถามแนวๆว่าไหนในเรื่องบอกว่าผลปีศาจผลหนึ่งมีได้แค่ผลเดียวไงทำไมผลฮิโตะฮิโตะมีตั้งหลายผลอะไรแนวๆนี้ก็เลยต้องไขข้อข้องใจเพิ่มเติมกันนิดหนึ่งนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอจบมุมพูดคุยกันในส่วนของผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจผลฮิโตะฮิโตะทั้งหมดในปัจจุบันไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้แล้วก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามโดยเฉพาะคนที่กดสมัครสมาชิกนะครับตั้งแต่ระดับ 300% End Credit นะครับตามลายนามเหล่านี้ที่ขึ้นมาในช่วงท้ายคลิปนะครับ Hall of Fame หอเกียรติยศของเราแล้วก็ในระดับเป็นร้อยเลยเหรอพี่แล้วก็ระดับใจดีจังเลย20 บาทนะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่คอย support กันมาตลอดๆในแต่ละเดือนนะครับช่วงนี้จริงๆผมตั้งใจว่าจะลงคลิปบ่อยๆนะครับแต่ว่าเนื้อหาในคลิปบางอันที่ผมจะทำเกี่ยวกับหัวข้อนั้นหัวข้อนี้เนี่ยมันดันยาวมากสิ อย่างคลิปเรื่องการใช้ฮาคิหลายรูปแบบเนี่ยอันนั้นที่ยาว20นาทีกว่านะก็ทำอย่างนานเลยไอ้คลิปนี้ก็เหมือนกันยาวมาก คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็แค่พูดใช่ไหมแต่ว่าผมใช้เวลาเรียบเรียงใช้เวลาค้นคว้ากับทบทวนเนื้อหาเนี่ยนานมากนะ มันก็เลยทิ้งช่วงห่างหลายวันเลยกว่าจะลงได้คลิปหนึ่งนะครับผมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วน่าจะหาหัวข้ออะไรที่มันไม่ต้องเคร่งเครียดกับข้อมูลมากขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยมาลงผสมผสมสลับกันไปเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับจะได้ไม่ห่างหายไปนานเพราะว่าจริงๆมีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่อยากแสดงความเห็นหรือว่าพูดคุยเฉยๆนะครับอะไรเงี้ยไว้จะหาเวลามาเจอกันบ่อยๆนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าฝันดีครับผม